สวัสดี สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອเด้อ
อืมเดินไปเรื่อยๆเออเดินแบบบ้าๆบอๆไปเรื่อยๆ
อืม เดินให้ทั่ว ทุกคนเดี๋ยวนี้เรามาจุด center ของเมืองระยองคือเจดีย์กลางน้ำ เจดีย์กลางน้ำ เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน เบิ่งแผนที่ พี่หน่อยดูแผนที่ มันอยู่ตรงไหน ถ้ามาเที่ยวระยองต้องมาถึงจุดนี้ถึงจะมาถึงระยองเด้อ
พี่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้อง
โครงการป่าไม้ในเมืองจังหวัดระยอง ชาย
มันมี
เลน
รีโมทมีอะไรอยู่
พระเจดีย์กลางน้ำอัญมณีหนึ่งเดียวในระยอง
มีขาตั้งกล้องอยู่ในรถนะเอาไหม
ขาตั้งกล้อง
มีรีโมท
ขาตั้งกล้องอัน
ตัวนั้น
เออ
เอาไหม
เอา
นะหารีโมทก่อน
เอามาใส่ อ่า โทรศัพท์ ทุกคนนี่คือเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวเป็น center ของอันเมืองระยองเนาะ อ่า พระเจดีย์นี่จะสูงประมาณสิบเมตรเลยทุกคนเลย แล้วก็มีสะพานทางเดินความยาวหนึ่งพันสี่ฮะ เยอะ เยอะอยู่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ไม่ มีความยาวแปด เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เมตรเนาะ สะพาน สินสะพานเนาะทุกคน แล้วก็เจดีย์กลางน้ำนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ในการ อ่า เดินเรือหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ในตัวจังหวัดของคนเมื่อก่อนเนาะทุกคน แต่ว่าบ่รู้ว่าข้อมูลนี้ถูกบ่ ถ้าว่าบ่ถูกหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่านี่น้องตุ๊กก็มาเที่ยวครั้งแรก ครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะ ครั้งแรกของเมืองระยอง ก็เป็นจุดที่บ่งบอกว่า อ่า มาถึงระยองแล้วเนาะทุกคน ของคนโบราณของคนสมัยก่อนเนาะทุกคน นี่ก็เป็นจุดแผนที่ คือเดี๋ยวนี้เราอยู่จุดนี้แหละ พระเจดีย์แต่ว่าเราจะเดินอ้อมเลาะไปเบิ่งก่อนเนาะทุกคน เลาะไปเบิ่งก่อน บ่รู้ว่าน้ำที่มันมานี่คือน้ำทะเลหรือบ่เนาะทุกคน อืม มื้อนี้น้องตุ๊กก็ไปเที่ยวทั้งวัน อิ่มตัง <laughs> อิ่มจังตังอยู่ครบ เพราะว่ามีทั้งปลาเทืองแล้วก็ปลานิดพาไปเลาะเลยทุกคนเพิ่นพามาเมื่อกี้นี้ เลาะกินก๋วยเตี๋ยวไปเลาะกินขนม <laughs> ไผส่วนไปใส่คือไปเบิด <laughs> ไปเบิดทุกคน ไปทุกบอน นี่ประมาณนี้แหละทุกคนน้องตุกอยู่ อยู่นี่ยังอยู่ระยองอยู่หลายมืออยู่เด้อ ตลาดปลาในเมือง เป็นจุดเซ็นเตอร์เนาะ เดี๋ยวนี้เฮามาก็ประมาณสามหาสี่โมงละเด้อ สามหาสี่โมงเพิ่นเปิดตั้งแต่หกโมงหา เออหกโมงเช้าหาหกโมงแลงเนาะ แม่นบ่น่าจะแม่นแหละ <laughs> น่าจะแม่นแหละเดี๋ยวเราไปเบิ่ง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 ข้อมูลกันเดี๋ยวไปอ่านเบิ่งข้อมูลกันเด้อทุกคนเพราะน้องตุ๊กก็บ่เคยมาย้านเป็นข้อมูลผิดพลาด อ๋อ พลิกพื้นจากพื้นป่าเสื่อมโทรมสู่อัญมณีผืนสีเขียวป่าชายเลนที่สร้างชีวิตเติมความสมบูรณ์ให้แก่ชาวระยองด้วยน้ำพักน้ำแรงของ ชาวระยองรุ่นต่อ รุ่นสืบต่อกันมา กว่าสิบปีที่แล้วเทศบาลเมืองระยองได้ผลักดันให้ชาวระยองกลุ่มหนึ่งได้เดินทางไปดูงานในจังหวัดข้างเคียง อย่างจันทบุรีและตราด ในปี พ.ศ. สองห้าสี่เก้าได้เห็นความเขียวขจีของป่าชายเลนที่นั่นเมื่อเทียบกับปาก แม่น้ำระยอง ซึ่งมีเพียงพื้นที่โล่งแทบไม่มีต้นไม้อื่นนอกจากต้น แซมซึ่ง ไม่มีความหลากหลายของ พันธุ์พืช และไม่มีที่ อนุบาลสัตว์น้ำเรียกได้ว่าป่าเสื่อมโทรมก็ว่าได้ พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง พระเจดีย์กลางน้ำแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นใน พ.ศ. สองสี่หนึ่งหก ตรงกับยุคสมัยรัชกาลที่สี่ เวลานั้นมีการค้าขายกับต่างประเทศขยายตัวอันสืบเนื่องจากการทำ สนธิสัญญา บ
บอคานใช่ป่ะ
ลิง อ่านไม่ออกอันนี้ <laughs> อ่าน มาค้างอยู่นี่กับอังกฤษบ้านเมืองมีการพัฒนาอันนี้อ่านว่ายังไง
เบลลิง
เบลลิง อ๋อเบลลิง
สนธิสัญญาเบลลิงประเทศขยายตัวอันสืบเนื่องจากการทำสนธิสัญญาเบลลิงกับอังกฤษบ้านเมืองมีการพัฒนาไปในทางที่ดีโดยสัญจรทางน้ำยังเป็นการเดินทางหลัก
อืม
และจังหวัดระยองวงเล็บเมืองแกลง ได้มีการขยายตัวทาง
ไป อ่านคร่าวๆ อ่านยังไม่จบ แต่บ่ฮู้ว่าเขาเจอบ่ <laughs> ที่น้องตุ๊กอ่านภาษาไทย <laughs> อันนี้เขาเอิ่นปลาชายเลน
ใช่
ปลาชายเลน น้ำทะเลหรือน้ำจืด
น้ำกร่อย
อ้าวน้ำก่อยคือ
น้ำทะเลน้ำเค็มกับน้ำจืดผสม
อ๋อ น้ำเค็มกับน้ำจืดผสมกัน
ใช่ไหมน่าจะใช่
น่าจะใช่
คือน้ำเค็มน้ำกร่อยอะไร นี่ก็ปลูกนะตรงกลางโยน
คำเตือน
ไปซ้ายไปขวา ทางตีนเหยียบยาก
ไปทางนี้ ตรงกลาง
เดินตากแดดก่อนใช่ไหม
เออ เดินตักเลย
แล้วมันมีสะพานข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งนี้นี่ มันขึ้นสะพานได้
อ๋อบอหนูจะมาเรือ
เดินก็เดินได้รอบนั่นแหละ
ดูเรือ ป่าชายเลน มีหอยไหม มี มีหอย น่าจะมีหอยมีปู มันมีหากแบบนี้เนาะ
มีปลาและเป็นที่ไข่ของ
สัตว์น้ำ
ปูปลาอะไรพวกนี้
อนุบาลสัตว์น้ำ มัน มันคือเป็นหากสิเนาะ บ่เคยเห็นเลย ครั้งแรกนะ ครั้งแรกทุกอย่าง ต้นเอียง
<laughs> ต้นโกงกาง
ชมกลาง นี่เหือทุกคน เออวู้วู้วู้
มันก็เดิน
หมวกจะบ่ตกเป็นบ่ <laughs> นี่ปลาปลาลูกปลา
อืมมันก็มีปลาวางไข่อ่ะ
แต่ว่าซูมบ่ได้ ซูมบ่ได้
แต่จะมีปลาใหญ่มีปูมีอะไร
น่าจะมี
เห็นอนาคอนด้าไหม
<laughs> เออเหมือนนะ <laughs> ตกใจเลยเหมือนมาก <laughs> คิดว่ามีจริง
เชื่ออีกมันเชื่ออีก
<laughs> ป่าชายเลน
อ๋อทางนี้มันมาได้
มันได้แค่นี้
อ๋อเดินนู่นนะ
อ๋อ มันเดินอ้อมได้ไง ใช่ไหม
มันเดิน
ฮู้วิวสวยมาก ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ เห็นแต่ป่านี่เนาะ เดี๋ยวเห็นนั่น ปูบางใครว่า มีเต่ามาบ่
ທຸກຄົນ ລຽບແມ່ນ້ຳກອຍນີ້ເພິ່ນຈະເຮັດສະພານຍາວມາກເລີຍທຸກຄົນ ຍາວແท้ຍາວວ່າ <laughs> ເຫັນຫຍັງກໍຕື່ນເຕັ້ນໝົດ ແມ່ນ້ຳນີ້ເພິ່ນໜ້າຈະມີການແຂ່ງເຮືອຍາວເນາະ ຖ້າມີເທດສະການອັນໃດສັกอย่าง ອ່າ ເພາະວ່າມັนมีสองฟากทาง คือแต่ละບ່ອນມັนคือเป็นสถานที่เที่ยวหมดเลยเนาะ เพราะว่าฟากทางนั้นคือติดกับทะเล ฟากทางนี้ก็คือแบบก็เป็นพระเจดีย์กลางน้ำเนี่ย อันนี้คือป่าชายเลน น้องตุ๊กก็หาก็มีโอกาสได้มาเด้อทุกคน ตอนที่น้องตุ๊กมานี่ก็คือน้ำลดเนาะทุกคน เห็นหากต้นไม้บักดีๆ ถ้าเว้าภาษาลาวอีกอย่างหนึ่งก็คือป่าขี้ตมเนาะ <laughs> แต่ถ้าเว้าภาษาไทยแล้วก็คือ อั่น ป่าชายเลน และก็น่าทึ่งมาก เพิ่นทำ อ่า สะพานไม้เนาะ หรือว่าขัวไม้แบบดีๆเนาะ ยาวเหยียดเลยทุกคน เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เห็นคนมาออกกำลังกายหลายอยู่เนาะทุกคน ที่น้องตุ๊กมา น้องตุ๊กยังย่างบ่สุดเลยทุกคน
ขอบคุณค่ะ อ้าวไม่มาถึงนี่อ่ะ ถึงไหม
ไม่รู้เขาจะเลี้ยวมา ไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวมา
อ๋อ อันนี้มาหอนนี้ดอกอันนั้นเขาเขาบ่ได้มาตอนอุดปลาดีโอ้โยโอ้โยโอ้โยยอกทำไม อันนี้เขาใส่ปลาเหรอ
ทุ่นลอยอะไรอ่ะ
ครับ
เขาลอยทุ่นไว้ทำอะไร
อ๋อทุ่นค้างครับ อ๋ออันนี้มาแทน
อ๋อ
ทุ่นอันนี้มันค้างค้างข้างเสาครับน้ำมันขึ้นสูง
อ๋อ
พอน้ำมันขึ้นสูงปุ๊บแพมันก็เลยท่วมเสา
อ๋อ
อืม
แล้วเวลาน้ำลงมันค้างครับ
อืมอืมอืม
อู้ทอนนู่น
ตรงนู้นมันออกไปถึงไหนอะน่ะ
ไปอันนู้นไปถึงตันครับถึงตัน
อะไรนะ
ถึงตัน
ยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เนี่ยเขาช่องวิวทางเข้าเขาช่องวิว
เขาช่องวิว
ทางเข้าเขาช่องวิวสะพานไม้ แต่ตอนนี้ยังเดินไม่ได้
นะพี่คนระยองพี่ยังไม่รู้จักเลย
เดินไม่ได้ครับสะพาน
อ๋อมันขาด
ไป ขึ้นขึ้นหอนี่ไหม
ขึ้น
โยกโยกโยก
น้ำมันขึ้นเยอะนะครับสะพานมันก็เลยท่วมเสา
อ๋อ
แล้วเวลาน้ำลงแล้วมันค้าง
อ๋อ ต้องได้ลากมาต่อ
ทุกคนน้องตุ๊กก็ขึ้นขึ้นมาย่างขึ้นมาจุดชมวิวเนาะทุกคนเนาะของอันเพิ่นเฮ็ดเจดีย์กลางน้ำนี่แหละแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ป้าวิวงามแท้ แม่น้ำกอยแล้วก็อันอ่าทะเล คือคั่นแต่นิดน้อยเดียวก็คือทะเลแล้วเนาะทุกคนแม่น้ำกอยนี่เพิ่นว่าเป็นแม่น้ำจืดกับน้ำเค็มมาผสมกันเนาะแล้วก็เขตนี่เขียวๆนี่ก็คือป่าชายเลนน้องตุ๊กยังเดินบ่สุดเด้อเพราะมันยาวยาว จากสะพานนั้นแล้วพัดเพิ่นยังมีทุ่นหั้นนะ และอันนี้ก็คืออันคอนโดปูเพิ่นก็เฮ็ดคักๆแล้วก็เฮ็ดเป็นตัวหนังสืออีก แบบเฮ็ดให้ปูมาวางไข่แลแล้วก็แบบสัตว์น้ำน้อยเยอะมาวางไข่อยู่ในป่าชายเลนแล้วก็ เป็นการอนุรักษ์สัตว์เล็กสัตว์น้อยไปเนื้อโตแล้วก็เพิ่มความสวยงามโดยการเฮ็ดสะพานเฮ็ดอ่าคอนโดปูแบบเป็นตัวหนังสือพระเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะทุกคนน่าทึ่ง น่าทึ่งมาก ไม่เคยเห็นเลย มาเห็นที่นี่ที่แรกของชีวิตเลยเนี่ย น้องตุ๊กเดินเข้ามานี่เห็นปูตัวเล็กๆตัวดำๆเนาะ มันกามมันเป็นสีแดงๆแล้วก็เห็นคนหาหอยที่จริงก็คุยกับเราอยู่แต่ว่าอ่ามันมีเสียงเพลงที่ตัดอ่า ลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์เนาะน้องตุ๊กก็เลยขอปิดเสียงแล้วพากเอาเนาะคือน้องตุ๊กขอเบิ่งหอยนำเพิ่นเพิ่นหาหอยกิบกี่ ถ้าบ้านน้องตุ๊กเอิ้นหอยกิบกี่แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ทางนี้เขาเอิ้นหอยอันใดน่าจะหอยตลับเนาะเพิ่นก็จับให้เบิ่งอยู่น้องตุ๊กก็ซี้ว่าตัวนี้บ่เอาบ่เพิ่นว่ามันตัวน้อยโพดบ่เอา เพิ่นจะเอาแต่ตัวใหญ่ๆเนาะเออตัวใหญ่ๆหรือว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยเพิ่นเพิ่นจับให้เบิ่งเนาะคนไทยคนไทยใจดีเนาะทุกคนเนาะ แบบคุยด้วยแล้วสนุกแบบมี นั่นน่ะเนี่ยขอดูเพิ่นเพิ่นก็เอาให้ดู ดีมากเลยทุกคน ป่าชายเลนนี่เป็นเขตอนุรักษ์อยู่ แต่ว่าหาปลาหาหอยได้หาปูได้ แล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมควบคุมไปนำกันเลย ป๊าดสุดยอด ทุกคนย่างออกจากจุดนั้นมาน้องตุ๊กก็ขึ้นมาขึ้นสะพานวันนี้เนาะทุกคนแล้วน้องตุ๊กก็สังเกตเห็นว่าสะพานวันนี้กองสะพานหันมันจะมีท่าเรือเนาะท่าเรือที่เพิ่นเสิร์ฟรับส่งนักท่องเที่ยวบ่อ่าแล้วก็มีการพายเรือพายเรือคายัก <laughs> พายเรือคายักหรือพายเรืออิหยังวะพายเรือกระดานวะน้องตุ๊กก็บ่ฮู้ดอกเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็บ้านนอกเข้ากรุงสะพานนี่ก็คือ โอ้โห สูงแล้วก็งามแฮงเป็นสะพานไม้นี่วิวงามงามเด้อทุกคนเด้อนี่ยังมียาวไปอีกอันสะพานไม้เพิ่นนะคือยังยาวไปอีกน้องตุ๊กเดินขอเดินส่ำนี้ซะเพราะมันหลายเหลือเกินเนาะทุกคนเนาะแล้วก็วิวก็งามงาม
ตุ๊กตาเครื่องดื่มน้องตุ๊กมาเปิดร้านที่นี่เด้อทุกคน นี่มีร้านเต็มเลย แต่ว่าเขาน่าจะเปิดตอนเย็นละมั้งหรือเปิดตอนมีเทศกาลทุกคนเว้าไปเว้ามาป่าชายเลน ถ้าแปลเป็นภาษาลาวคือป่าขี้ตมเลยทุกคน ป่าขี้ตม ตลกมาก ถ้าพูดเป็นภาษาลาวคือตลก แต่ถ้าถ้าพูดเป็นภาษาไทยแล้วมันเหมือนยกระดับ แต่มันความจริงเนาะค่ะ แปลเป็นภาษาลาว ป่าในเมืองระยองไปอันนี้คือพระเจดีย์พระเจดีย์กลางน้ำ
ทุกคนน้องตุ๊กมาฮอดละเด้อพระเจดีย์กลางน้ำจุดเซ็นเตอร์ของเมืองระยองได้มาฮอดมาถึงแล้วเนาะสาธุ <laughs> คือน้องตุ๊กได้อ่านเจอในหนังสือหรือว่าได้ค้นหาข้อมูลทาง Google เนาะเพิ่นว่าพระเจดีย์กลางน้ำนี่เป็นสัญลักษณ์ของคนเดินเรือเพราะว่าสมัยก่อนหั้นมีการคมนาคมทางเรือเป็นอย่างเดียว ทางเดียว มีแต่การเดินเรืออย่างเดียวเนาะแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ให้คนชาวเรือหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาอ่าเดินทางไปเดินทางมาด้วยเรือหั้นได้รู้จักว่า เออ มาฮอดระยองแล้วโดยเพิ่นตั้งสัญลักษณ์ของพระเจดีย์นี้ ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็น้องมาโผล่ที่แหลมเจริญเนาะมันอยู่ใกล้กันน้องตุ๊กก็เลยบอกให้พี่น้อยพามา ดูพระอาทิตย์ตกเด่นอยู่ที่ทะเลที่หาดแหลมเจริญเนาะท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อไปกันเด้อบ๊ายบาย